โปรแกรม MM หรือ Money Management ใช้ได้จริงเหรอ ฟรีไหม มีที่นี่ใช้จริง ฟรี และแจกจริง ลองดูคลิปนี้
สวัสดีชาว Forex ทุกท่านนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่าในส่วนของการเข้าใช้โปรแกรม Money Management ใน Forex Monday ใช้อย่างไรนะครับ และเริ่มมีวิธีการใช้แล้วก็ประโยชน์ของมันจะเป็นอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ในเว็บไซต์ forexmonday.com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่สามารถเข้าไปดูในข่าวเกี่ยวกับ forex นะครับ รวมทั้งในส่วนของการวิเคราะห์ต่างๆนะครับที่ให้ไว้ในทุกวันนะครับ ก็สามารถดูได้เพราะข่าวอัปเดตจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ในส่วนของโปรแกรม forex monday นั้นเราเข้าไปที่ในโปรแกรม Login นะครับ ก็เข้าไปจุดนี้พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็สามารถสมัครได้ 2 แบบก็คือแบบแรกแบบผ่าน Facebook นะครับ และในส่วนแบบที่ 2 ก็คือแบบสมัครผ่านอีเมลนะครับ ในส่วนนี้เราจะไปดูกันว่าวิธีการสมัครถ้าเกิดสมัครผ่าน Facebook ก็สมัครผ่านได้เลยนะครับ ก็จะมีการยืนยันผ่าน Facebook อีกทีหนึ่งแต่ในส่วนของการสมัครผ่านอีเมล เราเข้าไปที่การสมัครโดยคลิกที่ sign up นะครับ และหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เราให้เพียงแค่ใส่ทั้งอีเมลนะครับ ทั้งชื่อแล้วก็ในส่วนของ password นะครับ2อันนะครับ เพื่อที่จะยืนยัน password เหมือนกัน แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์แล้วกด sign up เข้าไป หลังจาก sign up เข้าไปแล้วนะครับ ในส่วนที่อีเมลในการส่งเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นการ confirm email address เพื่อที่จะให้เราได้ยืนยันว่าเราจะมีตัวตนจริงหรือไม่นะครับ เราก็กดคลิก confirm เข้าไปในอีเมลของเรานะครับ หลังจากที่คลิก confirm เรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่ยังไม่รับอนุมัติการใช้งาน โดยที่ให้แจ้งไปใน Line แอดนะครับชื่อว่า Line at forex monday นะครับ เข้าไปที่ Line แอดและแอดไว้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่ว่าต้องการอนุมัติยืนยันในการใช้งาน ตรงนี้ถ้าเจ้าหน้าที่ยืนยันในการใช้งานเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถล็อกอินได้ โดยที่กลับไปที่หน้าล็อกอินอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กรอก username password เข้าไป หลังจากนั้นหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โดยที่ตอนแรกเราก็จะยังไม่มีในส่วนของพอร์ตต่างๆ ซึ่งวิธีการใช้นะครับ ตอนแรกเลยเราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ EA ในตรงนี้หรือขั้นตอนการติดตั้ง ซึ่งพอดาวน์โหลดในไฟล์ EA เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ 1 ไฟล์ที่เอาไว้ใช้งานในการติดตั้ง โดยที่ชื่อไฟล์ EA p u l i t พอหลังจากที่มีไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปใส่ในโปรแกรม MT4 นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปที่ในไฟล์ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Open Data Folder เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาในส่วนของไฟล์เข้ามาสู่ในโฟลเดอร์ MQL4 นะครับ แล้วก็ Expert เราก็ก๊อปไฟล์ลงไป หลังจากที่เราก๊อปไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่า EA Police และก็จะสามารถใช้งานได้ พอก๊อปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราก็เข้าไปดูในมุมมองของ Expert หรือ EA นะครับโดยที่เรากด refresh อีกหนึ่งครั้งว่า EA เข้ามาหลังจากที่ EA เข้ามาแล้วนะครับเราก็ลาก EA ไปไว้ในหน้าต่างไหนก็ได้ในส่วนของหน้าต่าง 1 หน้าต่าง ซึ่งหน้าต่างนี้เราไม่ควรที่จะมี EA ตัวอื่นเพิ่มนะครับก็คือสามารถดึงไปแล้วก็คือลากเข้าไปเลยเลย พอลากเรียบร้อยแล้วนะครับจุดสำคัญก็คือเราก็ไปที่ input นะครับแล้วก็ copy ในส่วนของ path URL นะครับและเข้าไปกดโอเค เรียบร้อย เราก็ไปที่ True Option นะครับแล้วก็ EA นะครับ Expert Advisor นะครับแล้วก็ไปที่ Click Add URL แล้วก็เพิ่มเข้าไปเลยแล้วก็วางครับ ตรงนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็กดเพียงแค่ Auto นะครับถ้ามันยังหน้าบึ้งอยู่ตรงนี้แนะนำให้ลากอีกหนึ่งครั้ง แล้วกด yes ไปนะครับแล้วกดโอเค เรียบร้อยมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้เรียบร้อยนะครับเราก็ไปเพิ่มในส่วนของ dashboard นะครับก็คือไปตรง dashboard นะครับแล้วก็เข้าไปที่ add MT4 โดยที่เราสามารถเลือกโบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์ที่สามารถใช้งานได้นะครับก็จะมีอยู่หลายโบรกเกอร์และสามารถขอเจ้าหน้าที่ทาง Line at Forex Monday ว่าเพิ่มโบรกเกอร์นั้นๆได้นะครับเราก็เลือกโบรกเกอร์1โบรกเกอร์และบัญชีนะครับเป็นแบบไหนนะครับก็เลือกเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ Account ก็คือใส่ในส่วนของชื่อว่าจะเป็นชื่อพอร์ตอะไร แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเป็น MT4 Account ก็คือหมายเลข MT4 นะครับตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ใส่ตามตัวเลข MT4 ที่คุณต้องการ หลังจากที่ add เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตามันก็เข้ามาเป็นอย่างนี้นะครับโดยที่สามารถใช้งานได้และจำเป็นที่จะต้องเปิด EA ทิ้งไว้นะครับเพื่อดูว่ามัน run แบบ real time จริงๆนะครับซึ่งในส่วนของที่สำคัญเลยนะครับในการใช้งานในส่วนนี้ก็คือในส่วนของ calculate ครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปโดยที่ถึงแม้ว่าพอร์ตทุกพอร์ตถ้าเกิดพอร์ตที่สามารถใช้งานได้นะครับมันจะขึ้นว่า EA connecting ดังนั้นถ้าเกิดไม่ยังไม่เกิด EA connecting หรือถ้ามีปัญหาใดๆให้เขาไปที่ @forexmonday นะครับเพื่อที่จะทำการแจ้งปัญหาว่าติดปัญหาตรงไหนให้เขาจัดการให้นะครับโดยในส่วนนี้เราก็เข้าไปใน calculate หรือเรียกว่าการคำนวณ money management โดยที่การคำนวณ money management ทุกอย่างจะดึงมาจาก real time ของจริงทั้งหมดนะครับโดยที่ส่วนที่สำคัญอย่างแรกเลยก็คือ 1 ตรงการคาดการณ์หรือเรียกว่าเรากะเอาไว้ว่าถ้าเกิดออเดอร์1ออเดอร์ไปถึงจุดจุดไหนพอร์ตของเราจะเป็นอย่างไร สมมุติว่าในตอนนี้เรามีการจะคำนวณเกี่ยวกับราคาของทิศทางทองคำสมมุติว่าในส่วนของทองคำเราก็คลิกที่ทองคำและถ้าเกิดทองคำไปถึง 1,300 และกด calculate เราจะได้ทั้งหมดกี่ดอลลาร์หมายถึงพอร์ตทั้งหมดตรงนี้เราจะคำนวณได้เลยว่าจะกี่ดอลลาร์หรือถ้าผิดทาง เช่น ถ้าผิดทางเช่นในตอนนี้ราคาร่วงมาอยู่ที่ 1,250 ทั้งพอร์ตของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือลบ 38 ดอลลาร์หรือถ้าเกิดเรามีอยู่สกุลเงินอื่น เช่น สกุลเงิน EA สมมุติว่าถ้าไปที่ 1.85 และก็คำนวณอีกหนึ่งรอบพอร์ตของเราก็จะกลับมาบวก 7.25 ซึ่งแน่นอนมันสามารถคำนวณได้ทั้งพอร์ตนะครับนี่คือข้อดีของโปรแกรม Money Management เอาไว้กันเรามีปัญหากันในการถามว่าถ้าพอร์ตไปถึงตรงนู้นพอร์ตจะแตกไหมเราจะรู้ได้ทันทีว่าตรงนี้สามารถช่วยคุณได้โดยที่ไม่ต้องไปนั่งคำนวณเองและในอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือในส่วนของการคาดการณ์สมมุติว่าในตอนนี้เรามีในพอร์ตอยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณนี้นะครับและถ้าเราอยากจะเข้าออเดอร์ในทิศทางทองคำอีกจาก2ไม้เช่นสมมุติว่าเราจะเข้าทองคำเราจะเข้าทองคำใน volume 0.02 ล็อตในราคา 1280 และเราจะเข้าทำการ buy ก็จำเป็นที่ต้องใส่ในการคาดการณ์ถ้าเกิดเรา buy ไปแล้วเราถูกทาง 1300 แต่ถ้าผิดทางเราจำเป็นที่จะต้อง cut loss อยู่ที่ 1250 และเรา buy ไปสิ่งที่เราจะได้ก็คือผลกำไรขาดทุนว่าถ้าเกิดจาก 1280 ไปยัง 1,300 เราจะได้กำไร 40 ดอลลาร์แต่ถ้าเกิดว่าเราติดลบเราไปที่ 1,250 เราจะติดลบที่ 60 ดอลลาร์นะครับซึ่งในส่วนของผลด้านหน้าก็คือจะสามารถทราบได้ว่าในผลกำไรขาดทุนรวมกับพอร์ตนั้นจะมีเท่าไหร่นะครับและถ้าผิดทางผลกำไรขาดทุนจากพอร์ตนั้นจะเหลือเท่าไหร่นะครับเราสามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าหรือถ้าเกิดจะเข้าอีกหนึ่งไม้ถ้าจะเข้าอีก1282 เข้า buy อีกหนึ่งทางก็จะได้ผลกำไรตามนี้ตรงนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านมากลองเอาไปใช้ดูนะครับและก็เป็นการเปิดใช้ฟรีซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลองดูว่าจะสามารถใช้งานได้จริงและสามารถกันเราได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งแนะนำว่าในส่วนของโปรแกรม Money Management นั้นบอกไว้เลยว่าตรงจุดนี้ในส่วนตัวผมใช้เองตลอดนะครับเพราะว่าจะทราบดีว่าถ้าพอร์ตหรือถ้าออเดอร์ไปไกลขนาดนั้นเราจะแตกไหมเราจะเสียเท่าไหร่เราจะ cut loss อยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าน่าจะใช้งานได้ไม่มากก็น้อยยังไงลองไปใช้งานดูนะครับและสามารถติดตามได้ที่ทั้งเว็บไซต์ Forex Monday ที่สามารถดูข่าวและดูในส่วนของข่าวย้อนหลังได้ทุกเมื่อรวมทั้ง Twitter นะครับซึ่งเป็นการทวิตที่ Real Time นะครับแล้วก็สามารถใช้ประกอบกับในการตัดสินใจในการเข้าทำกำไรได้และในเพจ Forex for Life ก็มีในส่วนของข่าวสารต่างๆที่สามารถเข้ามาดูและเอามาไว้ใช้ประกอบกับการตัดสินใจในการเทรดได้ยังไงก็ลองไปใช้งานดูนะครับสำหรับโปรแกรม Forex Monday และตามติดชีวิตในการเทรดกับผมภูริศ มหายศนันท์ในการเทรดแบบติดตามข่าวสารเพื่อที่จะให้ทันเหตุการณ์ทุกเรื่องราวสามารถติดตามได้ที่นี่และอาจจะมีคลิปต่อๆไปเพื่อที่จะให้ทุกท่านสามารถใช้งานได้จริงกับวิธีการประยุกต์ใช้ในส่วนของการเข้าออเดอร์คำนวณล่วงหน้านะครับตามโมดูลที่ให้ไว้ซึ่งแน่นอนน่าจะทำกำไรได้ไม่มากก็น้อยยังไงวันนี้ก็ลองไปใช้งานดูกับโปรแกรม Forex Monday สวัสดีครับ
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never.